สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่channel PIGGY GANGSTER นะคะ วันนี้น้ำจะมา รีแอค เพลงใหม่ เอ๊ะ ไม่ใหม่ เพลงอีกเพลงหนึ่งที่เป็นโซโล่ของน้อง ROSÉ นะคะ นั่นก็คือเพลง Gone นั่นเอง ซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงที่เราชอบมากเลยตั้งแต่ในคอนเสิร์ตที่ได้ยินในคอนเสิร์ตได้ดูในคอนเสิร์ตก็คือรู้สึกแบบชอบมากๆแบบเราฟังแบบหลายครั้งมากๆต่อวัน ชอบมากอะวนฟังเพลงเดิมอะอยู่อย่างนั้นอะแล้วตอนนี้ในที่สุดเพลง Gone ก็ออก เอ็ม วี มาแล้วนะคะ ดีใจมาก ดังนั้นเราไปดู รีแอค กันเลยดีกว่าค่ะ Let's go อืมอืมน้ำจ่อมจ่อมลูกสาวก็คือนอนอยู่ในห้องน้ำ ตอนที่อกหักก็นอนอยู่ในห้องน้ำเหมือนกันวะ
I thought that you remember, but it seems that you forgot.
อื ม
It's hard for me to blame you when you were already lost, oh yeah. Tired of always waiting, oh yeah, yeah.
เพลงมัน เศร้ามากเลยอะ So lonely แล้วน้อง แต่น้องสวย
See you change your number, that's why you don't get my calls.
มาก
I gave you all of me, now you don't wanna be involved, oh yeah, yeah. I really gotta face it, oh yeah, yeah.
อื ม
I just wanna be the one,
so sad อะ
but to you already done.
น้อง so sad
Tell me why'd you have to hit and run me?
โอ้ย น่ารัก
Now I'm all alone crying ugly.
ก็คือมี ของกินก็คือ
You broke my heart just for fun, took my love and just left me numb.
happy แหละน้องแชงอะ
Now it's eight in the morning, hate in the morning, all because of you.
โอ้ยลูกนี้น่ารักมาก ลูก เนี่ยเนี่ยเนี่ ย
Another story that's sad and true. I can feel the pain, can you?
แง
You had to be the one to let me
แกจะ ทิ้งน้องแชงไม่ได้นะ
turn me blue.
ใครจะทิ้งน้องลงอี บ้า
Hate to see you with someone new.
<laughs> น้องอย่าร้อง ลูก
I put a curse on you.
เอา ลูกนี้ปังไม่ไหว
Ain't no looking back now, you're dead.
ปังไม่ไหว อุ้ยอันนี้ก็น่ารักตลอดเลย
My love is gone too.
อันนี้ก็คือเป็นตอนที่ยัง in love ใช่ ไหม
All my love is gone.
อุ้ยปังอะกระโปรงคือเก๋ มากคุณ
All my love is gone.
อุ้ยดูแล้วจะร้องไห้ตามน้อง
All my love is gone. All my love is gone. Now you're dead and gone.
เศร้ามาก
All my love is gone and the hate is gone. Standing all alone and I'm searching for something, but I can't feel nothing.
เหงามากเลยอะ แบบว่า
I pack my bags and go home.
รับรู้ถึงความเจ็บปวดเลยอะ
This don't feel like home.
ทิ้งของ
Too much darkness for a rainbow.
หนึ่ง
I feel so used. How am I supposed to live without you? I Refuse, yeah. I just wanna be the one,
เออน้อง
but to you already done.
<laughs>
Tell me why'd you have to hit and run me? Now I'm all alone crying ugly.
ฉันแบบว่าชอบมาก
You broke my heart just for fun.
เอ้ยนะคิด ว่าน้องแชงแสดงอารมณ์ได้ดีนะเอาจริง
Took my love and just left me numb.
ดูแล้วรู้สึกเศร้าตามอ่ะแล้วชุดก็คือน่า
Now it's eight in the morning, eight in the morning, all because of you.
รักมากเลยเมื่อกี้ All because of you
Another story that's sad and true.
บาว burn baby burn
I can feel the pain in you.
ฟาด มัน <laughs>
You had to be the one to let me down,
To color me blue อุ้ยขนลุกอะดู
to color me
เอ็ม วี แล้วขน
Hate to see you with someone new.
ขนลุก
I put a curse to her and you.
<coughs>
Ain't no looking back now, you're dead.
เย้ ใครใครมันทำน้อง
My love is gone too.
น้องถึง hurt ขนาดนี้ใครมันทำหรือมีใคร แย่งขนม
All my love is gone.
น้อง อุ้ยสวยไม่ไหว
All my love is gone.
ช็อตน้องขดตัวอยู่ในห้องน้ำนี่คือแบบ
All my love is gone.
รู้สึกเศร้ามากเลยอะ
All my love is gone. Now you're dead and gone.
อืม อืม เศร้าอ่ะ เพลงเศร้า เศร้าน้ำตาจะไหล เศร้าน้ำตาจะไหล จะบอกว่าชอบเพลงนี้มาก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 ชอบมากเราภาวนาให้ วาย จี อ่ะปล่อยแบบ เขาเรียกว่าอะไร ปล่อย Official ออกมาแบบ รอแบบรอคอยมากแล้วพอ แล้วพอหลังจากที่ปล่อยเราก็คือฟังยับเลยแบบเอาจริงๆตอนแรกก็คือแบบชอบเพลง Gone มากมากมากแบบมากกว่า On the Ground คือตอนที่ออก On the Ground มาคือแบบงงมากว่าเฮ้ย เอ็ม วี Gone ไปไหนวะอะไรเงี้ย แบบรู้สึกแบบเฮ้ยเพราะว่าครั้งแรกที่ปล่อย teaser ออกมาที่เป็นโซโล่น้อง ROSÉ คือเพลง Gone ใช่ปะ แล้วแบบอยู่ดีๆก็เป็น On the Ground เราแบบ เรา stun เลยเว้ยเพราะเราชอบเพลง Gone มากแต่ว่าพอมาฟัง On the Ground เราก็ชอบมากตอนนี้ก็คือแบบ On the Ground ทั้งวันอะ เงี้ยเงี้ยเงี้ย รู้สึกเป็นอย่างเงี้ยทั้งวันเลย <laughs> ทั้งวันทั้งคืนอะ จะฮัมเพลง Gone กับ On the Ground สลับกันแต่ดึกๆก็จะชอบฟังเพลง Gone เพราะรู้สึกเงาหงอยดีแบบ <laughs> มันเศร้าจับใจมันเศร้าจับใจมากมากมากเลยอะ นั่นแหละไม่มีอะไรจะพูดเยอะก็คือตัวเพลงก็คือชอบมาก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 เนื้อเพลงอะไรเงี้ยมันแบบ ปวดใจมากอะเนื้อเพลงปวดใจแล้วก็น้องก็คือแสดงได้ดีมาก หมายถึงว่าน้องก็คือสื่ออารมณ์ออกมาได้ดีมากคือแสดงคนเดียวนะแต่รู้สึกว่าแบบ รู้สึกเหมือน เห็นภาพตอนแบบที่ in love กับภาพตอนที่ เศร้าแบบ ตอนที่แบบเธอจากไปอะได้แบบชัดเจนมากตอนเศร้าก็คือ เศร้ามากแบบ เขวี้ยงปาข้าวของตอนน่ารักก็คือแบบน่ารักน่ารัก in love in love แบบ เออดีก็คือตอนนี้happy มากที่ได้ดูทั้ง เอ็ม วี Gone และ เอ็ม วี On the Ground ขอบคุณ วาย จี นะคะ ขอบคุณน้อง ROSÉ ด้วยที่ทำเพลงดีๆออกมาแบบนี้นะคะ happy เราทำเพลงภาษาอังกฤษมันก็ดีนะ แบบว่าเราก็จะแบบเข้าใจมากกว่าภาษาเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็แอบอยากได้ยินเวอร์ชันภาษาเกาหลีเหมือนกัน แต่ก็นั่นแหละ ในเมื่อน้องบอกว่าภาษานี้ดีที่สุดก็เยี่ยมไปเลย ก็โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วสำหรับ React เอ็ม วี Gone นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ได้นะคะ บ๊ายบาย